นโยบายการสร้างรายได้ ทำไมยังเปิดสร้างรายได้ยังไม่ได้ ใน partner เพจนี้ไม่ปฏิบัติตามนโยบายการสร้างรายได้ของ partner ของเรา ดูปัญหาเกี่ยวกับนโยบาย อันนี้มีเพื่อนๆถามมานะครับ ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ว่าทำไม Facebook ผมเปิดมานานแล้ว แต่ทำไมยังเปิดสร้างรายได้ยังไม่ได้ นะครับ วันนี้ผมมีคำตอบ หรือมีความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆท่านใด สนใจก็ฟังได้นะครับเผื่อไปต่อยอดกันนะครับ เอาละนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ การสร้างรายได้ของเพจเพื่อนๆได้เลยนะครับ ก็เข้าไปที่ การสร้างรายได้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การลงวิดีโอไปแล้ว ทำไมเป็นแบบนี้นะครับ มีเพื่อนๆถามมาใน Facebook นะครับ เนี่ย เข้าไปที่โฆษณานะครับ ก็จะมีการตรวจสอบสังเกตเพื่อนๆเห็นโล่สีแดงไหมครับ ถ้าโล่สีแดงขึ้นมาเขาบอกว่า ดูตามภาพนะครับนโยบายการสร้างรายได้ของ partner เพจนี้ไม่ สามารถสมัครการสร้างรายได้ได้นะครับของ partner ดูปัญหาเกี่ยวกับนโยบาย นะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปนะครับ ดูปัญหา นะครับเห็นไหมครับดังรูปนะครับ ทำไมเป็นแบบนี้คุณพี่นะฮะมีถามมานะครับ ปัญหาในการสร้างรายได้ อาจเสี่ยงต่อการถูกจำกัดการสร้างรายได้นะครับ ทำยังไงคุณพี่นะครับมาดูด้านล่างครับโล่ก็ปิดนะฮะอะไรก็ปิดหมด การละเมิดนะครับ มาตรฐานชุมชนเนื้อหาไม่สร้างสรรค์ คลิกเข้าไปนะครับดูเนื้อหาดูนะครับ มาตรฐานในชุมชนนะครับ อันนี้เป็นเพจของผมเองนะครับ เนื้อหาถูกลบออกจากการละเมิดนะครับ ตั้งแต่ 31 มกราคมนะครับเนื้อหาถูกลบเนื่องจากมีภาพโป๊เปลือยกายกิจกรรมทางเพศนะครับหมายถึงเราอาจจะลง พวกภาพลามกไอ้ต่างๆประมาณนี้นะครับ ต่อมาเนื้อหาถูกลบออกเนื่องจากละเมิดมาตรฐานชุมชนนะครับหมายถึงเราลงผิดกฎหรือเราไป ก๊อปของคนอื่นมานะครับ ผลที่ตามมามีผลกระทบของเพจมีผลกระทบนะครับผม มีผลกระทบนะครับ ต้องทำยังไงนะครับ ต้องทำยังไงอันดับแรกนะครับ ต้องทำยังไง อย่างเช่นบางเพื่อนมีเพื่อนมาดูเพื่อนผมนะฮะนี่กดแบ็กกลับออกไป เพื่อนผมมีสมาชิกทั้งหมดจำนวน 5,000 คน ถือว่าเยอะนะครับ ไม่ใช่ครับขอโทษที มีผู้ติดตามทั้งหมด 4,800 อีกนิดนึงก็ถึง 5,000 แล้วนะครับ ดูเวลาทั้งหมด 498 นาทีก็ยังไม่ถึงเกณฑ์นะครับ อันนี้ดูวิดีโอในโฆษณาใน stream นะครับ ต้องทำยังไงต้องไปลบวิดีโอทั้งหมดไหม ทำไมถึงผิดกฎนะครับ ผิดกฎตั้งแต่ที่แรกที่เราลงวิดีโอผมก็บอกแล้วตั้งแต่ถ้าเพื่อนๆลองไปดูในคลิปของผมนะครับ วิดีโอต้องอย่าไปก๊อปของคนอื่นมานะครับ ต้องเป็นความคิดที่สร้างสรรค์เราทำอะไรก็ได้นะครับ ลงไปเลยนะครับไม่จะกินข้าวนะครับ เราไปเที่ยวเราไปดูอะไรทุกอย่างต้องเป็นของตัวเองถ่ายเองทำเอง อย่าไปก๊อปของคนอื่นมานะครับ มาลงหรือใน TikTok อย่าไปก๊อปมาเพลงมีลิขสิทธิ์อย่าไปลงทั้งไหนทั้งนั้นนะฮะไม่ต้องเอาไปลง นะครับ ทุกอย่างต้องเป็นของตัวเองเองนะครับ อาจจะ ข้อมูลนะครับ วิดีโอเราลงไปแล้วนะครับถ้าเราลงวิดีโอที่เราถ่ายเองจะไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราไปก๊อปหรือเราไปคัดลอกหรือเอาไปก๊อปปี้เพลงต่างๆมาเลียนแบบมา ผิดแน่นอนนะครับ ไม่ผิดไม่นาน ก็โดนนะฮะเพราะว่า AI เขาตรวจสอบย้อนหลังภายหลังได้แต่ถ้าเราเปิด หมายถึงว่าเราเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ มาดูปัญหานะครับปัญหาแบบนี้นะครับโอ้หนักเลยนะฮะ แนะนำนะฮะถ้าเป็นแบบนี้ก็ยากนะครับที่จะร้องขอให้ทำให้เปิดมาเป็นปกติได้แนะนำแอดมินเนี่ยผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆ ก็ สมัครใหม่นะครับลองทำใหม่ดูนะครับ ลองที่เราถนัดนะครับ ที่เราไม่ต้องก๊อปปี้ของคนอื่นมานะครับ เราทำโดยต้นฉบับของเราเองไม่ต้องไปก๊อปคนอื่นมานะครับ อันนี้ผมมี ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการลงวิดีโอแบบไม่ติดลิขสิทธิ์ลงวิดีโอแบบ ที่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ ทำยังไง ไม่ติด นะครับคุณสมบัติต่างๆ ในการที่จะเปิดสร้างรายได้ นะครับ อันนี้ก็มี ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับ Facebook นะครับเขาไม่ขออะไรมากนะครับ ทุกอย่างต้องเป็นของตัวเราเองทำเองนะครับ อาจจะเนื้อหาน้อยไม่เป็นไรแล้วเราค่อยๆทำแล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆแก้ไขแก้ไขออกไปแต่ละอย่างนะครับ ผมขอ ฝากให้เพื่อนๆนะครับ วันนี้อาจจะ มีความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับเผื่อเพื่อนๆเอาไปต่อยอดในการ พัฒนานะครับในการทำเพจ นะครับ ไม่ว่าจะทำจะลงกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ หรือสื่อต่างๆที่มาให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้นะครับผมเองก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ขอ อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน เพื่อสร้างสรรค์คลิปดีๆต่อไปในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ